อ่าวันนี้นะคะเราก็จะมาปัดดอกทุเรียนกัน น้องเพิ่งจะออกดอกเองจิ๊ดเดียวนะคะแต่ก็ต้องปัดให้เขานะคะ เพื่ออะไรนั่นหรือก็คือปัดเพื่อ อ่าเป็นการช่วยให้น้องทุเรียนได้ผสมเกสรนะคะเพราะเขาบอกว่าณปัจจุบันนี้ลมก็ไม่ค่อยจะมี แล้วก็แมลงก็ไม่มีที่จะช่วยให้ต้นทุเรียนหรือว่าดอกทุเรียนเนี่ยเขาผสมเกสรกันได้เราก็ต้อง มีอาศัยแรงมนุษย์ของเรานี่นะคะช่วยให้เขา ผสมเกสรเพื่อผลที่จะได้ก็คือ ลูกของเขาก็จะออกมาแบบอ่าสมประกอบ หรือว่าลูกก็จะสวยนะคะตอนนี้น้องเพิ่งจะออก ช่อเดียวนะคะเราก็ต้องปัดนะคะ อุปกรณ์ของเราก็ ค่อยๆปัดน้องนะคะ เพราะว่าในดอกทุเรียนก็จะมีทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย ที่ ลุงชาวสวนเขาเล่าให้ฟังมานะคะ เขาก็จะออก บานไม่พร้อมกัน ก็จะอาศัยบานช่วงประมาณ ดอกตัวเมียก็น่าจะประมาณสักทุ่มหนึ่งหรือประมาณนี้นะคะตัวผู้ก็จะ สองทุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น ในเมื่อไม่มีลมหรือว่าไม่มีแมลงมาช่วยให้เขา พัดพาดอกเกสรดอกมาผสมกันได้เราก็จำเป็นที่จะต้อง อช่วยผสมเกสรให้เขานิดนึงนะคะ อันนี้เพิ่งจะออกมา ช่อเดียวแต่ดอกอื่นๆก็น่าจะ ดอกนั้นก็น่าจะ เป็นวันต่อๆไปนะคะอันนี้ต้นนี้เขาออก ออกดอกก่อนเพื่อนเลยนะคะออกช่วงประมาณเดือน เดือนตุลากลางๆเดือนตุลานะคะที่มี ตุ่มยอดไตปลาอะไรอย่างเงี้ยออกมานะคะตุ่ม อันนี้ก็เลยจะได้ก่อนแต่ก็ไม่เยอะนะคะปีนี้ดอกน้องก็จะ น้อยๆนะคะไม่รู้ว่าจะ ได้ลูกไหมติดลูกไหมนะคะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราทำนะคะ ก็จะเก็บดอกหญ้ามา มาปัดเพราะเขาบอกว่าดอกหญ้าเนี่ยน้องจะมีความอ่อนอ่อนนุ่ม นะคะมาช่วยปัดแล้วก็จะเปลี่ยนวันต่อวันหรืออะไรประมาณนี้ถ้าดอกมันโรยแล้วนะคะ อ่าแล้วก็ เสร็จแล้วนะคะวันนี้สำหรับวันนี้น้องก็จะบานอยู่ประมาณ สองสามวันนะคะ โอเค พรุ่งนี้ก็ค่อยปัดกันใหม่